ตอนนี้การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ยังคงเดินหน้ายกระดับคุณภาพยางพาราไทยรวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันล่าสุดค่ะไปเปิดอาคารตลาดกลางยางพาราที่จังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นตลาดกลางยางพาราแห่งที่ 8 ของประเทศไทยด้วยนะคะและจะเป็นแหล่งซื้อขายยางพาราคุณภาพในภาคเหนือรวมถึงยังเชื่อมโยงตลาดการค้าต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดจีนในอนาคตติดตามความก้าวหน้านี้พร้อมกันค่ะ
ได้ฤกษ์เปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับอาคารตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงรายน้องใหม่ตลาดกลางยางพาราการยางแห่งประเทศไทยแห่งที่ 8 ของประเทศเพื่อเป็นแหล่งซื้อขายยางพาราของเกษตรกรชาวสวนยางในภาคเหนือซึ่งมีพื้นที่การปลูกยางมากกว่า 1,200,000 ไร่ผลผลิตยางแห้งมากกว่าปีละ 200,000 ตันโดยเฉพาะเชียงรายซึ่งมีผลผลิตยางพารามากที่สุดเกือบ 60,000 ตันต่อปี โดยตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงรายจะเป็นจุดให้บริการด้านการตลาดยางพาราสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางสถาบันเกษตรกรและนักธุรกิจด้านยางพาราในการเจรจาซื้อขายยางพาราคุณภาพทั้งยางก้อนถ้วยและยางเครป โดยการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ซึ่งเป็นเหมือนพี่เลี้ยงจะกำหนดมาตรฐานและราคากลางเปิดตลาดให้ผู้ซื้อประมูลและซื้อขายผ่านการประมูลอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การซื้อขายเป็นธรรมมากขึ้นเรียกว่าผู้ซื้อพอใจคุณภาพส่วนผู้ขายก็พอใจราคา
สำนักงานตลาดเชียงรายนะครับก็คือจะเป็นการรวบรวมผลผลิตของสถาบันนะครับให้มาอยู่นะครับแล้วก็ ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆลักษณะของโบรกเกอร์นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ย ตัวของสถาบันเองเนี่ย เขาส่งออกทางบริษัททาง trader ซึ่งจะผ่านนายหน้าอีกทีหนึ่ง
เรายังมีการพัฒนาในรูปแบบของระบบดิจิทัลมาใช้นะครับ เรามีการทำแพลตฟอร์มในเรื่องการซื้อขายยาง เพื่อช่วยให้มีการซื้อขายที่เป็นธรรม แล้วก็ ลดในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องการแข่งขันทางการค้าให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเราจะพยายามพัฒนาระบบเรื่องนี้ต่างๆเนี่ยมาให้เป็นรูปธรรมต่อไปครับ
ปัจจุบันตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงรายมีสมาชิกผู้ซื้อยางพารา 22 ราย สมาชิกผู้ขายทั้งกลุ่มและสถาบันเกษตรกร 49 ราย และยังมีตลาดเครือข่ายอีกกว่า 30 ตลาด เริ่มเปิดการซื้อขายมาตั้งแต่ปลายปี 63 ล่าสุดช่วง 6 เดือนมานี้มีการซื้อขายยางพาราไปราว 16,000 ตันรวมมูลค่ากว่า 400 ล้านบาทแล้ว ที่สำคัญเชียงรายเป็นประตูสู่ชายแดนเชื่อมโยงการขนส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปจนถึงจีนตอนใต้ซึ่งจะสร้างโอกาสในการส่งออกยางพาราไทยไปสู่ตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น
จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีผลผลิตมากที่สุดนะครับ มีพื้นที่เพาะปลูกสูงที่สุด ซึ่งเราก็เลยในเรื่องของจังหวัดเชียงราย เพราะทั้งเป็นศูนย์กลางในเรื่องของแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็มีในส่วนของ เขาเรียกว่าไงนะด่าน แล้วก็เป็นศูนย์กลางในเรื่องการคมนาคมขนส่งนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ความคิดของเราคนเดียว มีการศึกษาแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายเกษตรกรเขาสนับสนุนให้ตั้งที่นี่นะครับ
ตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงรายจึงเป็นอีกก้าวสำคัญของการยางแห่งประเทศไทยในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพยางพาราของไทยไปสู่การค้าโลกในอนาคตด้วย ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน